สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็มาพ้อกับเงาะป่า official นะครับผม มื้อนี้เฮาก็สิพาเบิ่งป่ายางนะครับ นี่ครับ ป่ายางอยู่แถววัดครับ แม่นอยู่แถววัดล่ะ อยู่ในวัดเลยครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ ป่ายางครับ เฮาสิพาเบิ่งต้นยางครับ แต่ละต้นนะครับ อีกจักหน่อยก็สิได้กรีดแล้วครับพี่น้อง โอ้โถ ผู้ใดน้อนี่มาเฮ็ดร่องรอยแผลฉกรรจ์อยู่ต้นยางพี่น้อง นี่ครับ ป่ายางข้างศาลาใหญ่นะครับผม นี่ครับพี่น้อง ข้างศาลาใหญ่ข้างวัด นี่ครับ ประมาณ 500 ได้อยู่แล้วครับนี่ ประมาณ 500 กว่าต้นครับ ต้นครับ ทางนั้นก็จะเป็นเมรุนะครับ ไผมากรีดกะบ่มีหยังหรอกครับพี่น้อง มากรีดตะเวนครับ นี่ครับ ต้นใหญ่เด้อครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยเข้าไปกะน้ำยางห้วย อันที่นมครับ คันต้นไหนมันออกหลายเด้อครับ คันต้นบ่ออกหลายกะ โอ้ย สมว่าแล้วครับ แต่ออกดีครับ ยางป่านี่ นี่ครับ พุ้นครับ ทางขอบสระทางพุ้นก็มีนะครับพี่น้อง พุ้น ยาวไปฮอดพุ้นนะครับ นี่ครับ ป่ายางครับ สิมากรีดกะต้องกรีดตะเวนครับ กรีดยามมื้อคืนบ่ได้ครับ มันย้านครับ นี่ครับ เอาผมสิพาไปเบิ่งฝั่งทางพุ้นนะครับเนาะ ทางพุ้นนะครับ นี่ครับพี่น้อง ทางนี้ครับ ทางนี้เป็นต้นโพธิ์ใหญ่นะครับผม นี่ครับ ทางนั้นก็เป็นขอบสระครับผม ขอบสระวัดครับ นี่ครับ ทางมันเป็นทางหนทางนะครับพี่น้อง ทางหนทางครับ โอ้ ฮ่มดีพี่น้อง นี่น้อยก็ได้ตัดแล้วครับ ได้กรีดได้หยังแล้ว ใส่ปุ๋ยครับ ตัดหญ้าออกดีๆ แบบนี้ บ่ค่อยฮกหรอกครับ มีแต่แบบว่าเบี้ยยางครับ จุ่มหมากยางตกลงมานี่ครับ จังซี่ครับพี่น้อง นี่ครับ จังซี่แหละครับ เบี้ยยาง เอามาตัด หรือก็เอาเก็บไปซำไว้ถ้าขายก็ได้ครับ ต้นยาง ต้นน้อยๆ ก็ได้ราคาคือกันครับ นี่ครับ เอาละครับ นี่ละ ป่ายางวัดอุดมศิลป์นะครับผม ว่างๆ ผมก็เที่ยวมา เข้ามา เข้ามาบูรณะซอยเวียกพระอาจารย์เพิ่นครับ ซุมลงนา พามาตัดหญ้าตัดหยังไป พอแปนหูแปนตาครับ แขกไปไทมาครับ ได้มาเบิ่ง สะอาด สะอาดหูสะอาดตาครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็เป็นคือ ทางพุ้นก็สิเป็นโรงครัวแล้วครับ ครับ แกงทางพุ้นครับ นี่ครับ เป็นโรงครัวหอฉันนะครับผม นี่ครับ นี่ก็อีกมุมทางศาลานะครับ นี่ก็เป็นศาลาครับ บางหันนี้ผมยืนถ่ายข้างในนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปย่างเบิ่งทางหนทางครับ แป๊บนึงครับ เอาครับ เนี่ย ป่ายางทางศาลา หน้าทางหนทางลงไปนี่ครับ ผมจะไปเบิ่งพุ้นครับ นี่ครับ นี่ครับ ทางเข้าประตูโค้งวัดครับ นี่ครับ นี่ศาลาครับ ผมยืนถ่ายบางหันนี่ครับ ทางผมก็หม่องที่ผมว่าแล้วครับ หอฉันครับ นี่ครับ ผมสิพาย่างลงไปเบิ่งทางข้างทางครับ เอาครับ นี่นะครับ ทางข้างหนทางครับ นี่ครับ ป่านี่ครับ ทางนี้สิมัน 50 กว่าอยู่บ่ครับ นี่ทางนี้ นี่ครับ ทางนี้เป็นประตูหลังครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นทางหนทางแล้วครับ นั่นหนทางครับ เห็นกำแพงแล้วครับ โห เป็นหนทางใหญ่เลยครับ ทางเส้นนอกบ้านครับ ลาดยางอย่างดีครับพี่น้อง ไผสิไปทางวัดภูตะเภาทองกะ ฮู้จักทางกัน หลงทางมาทางเส้นนี้กะแวะเข้ามาถามได้ครับ วัดอุดมศิลป์ครับ ครับ ยินดีครับแนะนำครับ นี่ก็ทางเข้าแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ เอาละครับ แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ